เอกสุจินดาคราประยูรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 19 ถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบด้วยโรคชราเมื่อเวลา 1:57 น.ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ารวมอายุได้ 91 ปี 10 เดือน 4 วัน พลเอกสุจินดาเกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2476 เคยดำรงตำแหน่งสำคัญทางทหาร อาทิ ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกสุจินดาเป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.ในการทำรัฐประหารปี 2534 ก่อนจะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเวลาต่อมา แม้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำรัฐบาลในนามนายกคนนอกแต่เส้นทางการเมืองของพลเอกสุจินดาก็สิ้นสุดลงในปี 2535 ภายหลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬซึ่งนำไปสู่การลาออกท่ามกลางแรงกดดันจากประชาชน ชีวิตส่วนตัวของพลเอกสุจินดายังเป็นที่จดจำควบคู่ไปกับภริยาคุณหญิงวันนีคราประยูรนามสกุลเดิมหนุนภักดีซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 ขณะมีอายุ 84 ปีที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเช่นกัน คุณหญิงวันนีเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมและการเมืองโดยบุคลิกโดดเด่นและลีลารำหงเหินซึ่งมักปรากฏในงานเลี้ยงหรือช่วงอารมณ์ดีโดยเฉพาะเมื่อพลเอกสุจินดาขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณหญิงวันนีเคยกล่าวว่าฝันมาเหาะข้ามภูเขา7ลูกจนกลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในยุคนั้น การถึงแก่อสัญกรรมของพลเอกสุจินดานับเป็นการปิดฉากทั้งบทบาทในกองทัพการเมืองและครอบครัวของอดีตผู้นำผู้เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่สุดของยุคเปลี่ยนผ่านอำนาจสู่ประชาธิปไตยในประวัติศาสตร์ไทย